ถ้าหากเพื่อนๆ คิดว่ากระแสของสตรีมเมอร์จอมเรื้อนจะซาลงไปแล้ว หลังจากการขึ้นศาลของ Johnny Somali และการกลับตัวกลับใจของนียอน เราก็ต้องขอบอกเลยว่ายังก่อน เพราะว่าวันนี้เรามีผู้ท้าชิงคนใหม่ที่ส่งตรงจากรัสเซีย สตรีมเมอร์จอมเรื้อนจาก Kick ที่เพิ่งถูกจับกุมหลังจากไปสร้างเรื่องเอาไว้ที่ประเทศฟิลิปปินส์แถมเรื่องของพี่แกก็ดังใหญ่จนถึงขั้นออกข่าวไปทั่วฟิลิปปินส์อีกด้วย เรื่องราวของไอ้หมอนี่จะเป็นอย่างไรไปดูกันเลยดีกว่าครับ ลดต้อนรับสงกรานต์ Unleash ทุกรสชาติแบบซองเหลือ ยี่สิบหก บาท แบบกระปุกเหลือ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้น สนุกสุดมันแล้วมาเติมพลังไปกับ Unleash วันนี้ถึง สิบหก เมษายน กดลิงก์ที่ description ได้เลยนะครับ Vitaly สตรีมเมอร์ชาวรัสเซียจาก Kick ได้เดินทางไปยังฟิลิปปินส์ในช่วงปลายเดือนมีนาคม โดยเริ่มจากเกาะโบรากาย ซึ่งเป็นจุดหมายปลายทางยอดนิยมของนักท่องเที่ยวต่างชาติ พอไปถึงที่นั่นเขาก็เริ่มไลฟ์ IRL และถ่ายคอนเทนต์ท่องเที่ยวของตัวเองลงบนโซเชียล นอกจากนี้มันก็ยังมีช่วงหนึ่งที่เขาเดินทางไปเยี่ยมชาวเผ่าอาติ ซึ่งเป็นชนพื้นเมืองของเกาะพร้อมกับแจกเงินทำบุญให้กับพวกเขาอีกต่างหาก นั่นจึงทำให้ในช่วงแรกเขาก็ได้รับเสียงชื่นชมจากคนจำนวนไม่น้อย ก็แน่ล่ะทำดีใครๆก็ชื่นชม แต่ใครจะไปคิดกันล่ะว่าคอนเทนต์และพฤติกรรมของเขาจะพลิกกลับจากหน้ามือเป็นหลังตีน ชนิดที่เทียบกันไม่ติดเลย เพราะตั้งแต่ที่เขาเดินทางเข้าไปในเขตเมืองหลวง และเริ่มถ่ายทำแนวแกล้งคนซึ่งเป็นคอนเทนต์ที่เจ้าตัวถนัด แต่การแกล้งคนดังกล่าวมันก็เริ่มล้ำเส้นมากเกินไปจนรับไม่ได้ โดยเฉพาะในวันที่ หนึ่ง เมษายนที่พี่แกเล่นจัดหนักซะจนเกินเบอร์ ด้วยการไลฟ์สดจากบริเวณห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่ง ซึ่งในสตรีมดังกล่าว เขาได้เดินทางไปพูดจาข่มขู่หญิงคนหนึ่งว่าจะปล้นเธอ และยังไปขโมยหมวกของเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยแบบไม่เกรงกลัวอะไร แถมพฤติกรรมของพี่แกก็แทบจะถอดแบบมาจากสตรีมเมอร์สายเรื้อนคนอื่นๆ ซึ่ง Vitaly ก็เดินเข้าไปหยิบเอาพัดลมตั้งโต๊ะที่กำลังเปิดใช้งานอยู่ตรงมุมร้าน แบกกลับไปในโรงแรมแบบมึนๆ โดยไม่จ่ายเงินหรือขออนุญาตเลยด้วยซ้ำ โดยเหตุการณ์นี้ก็ถูกบันทึกเอาไว้ในไลฟ์สตรีมของเจ้าตัว จนนำไปสู่เสียงวิจารณ์อย่างรุนแรงจากผู้ชม และคนท้องถิ่น อีกเหตุการณ์ที่กลายเป็นไวรัลก็คือ Vitaly กำลังขับรถสามล้อที่เหมือนจะเช่ามาแบบไม่ถูกต้อง และดันไปขับชนเข้ากับรถที่จอดอยู่ริมถนน โดยไม่มีการขอโทษหรือแสดงความรับผิดชอบอะไรเลย ซึ่งรถที่ถูกชนก็เป็นรถของชาวบ้านแถวนั้นที่จะเอามาเอาเรื่อง แต่พวกเขากลับโดนทีมของ Vitaly หัวเราะเยาะใส่แทน และถ้าเพื่อนๆได้ดูคลิปจริงๆ ก็จะเห็นได้เลยว่าการขับรถของเขาเนี่ยมันอันตรายมากๆ เราจะได้ยินเสียงกรีดร้องของแถวนั้นอยู่เป็นพักๆ แถมพอเกิดเรื่องเข้าให้จริงๆ เจ้าตัวกลับยังคงทำหน้ามึนลอยหน้าลอยตาและไม่รับผิดชอบอะไร พอคลิปเหล่านั้นถูกชาวเน็ตเอามาโพสต์ลงบน X มันก็ได้กลายเป็นกระแสต่อต้านอย่างรวดเร็ว โดยชาวเน็ตก็บอกตรงกันว่านี่ไม่ใช่แค่การเล่นตลกธรรมดาธรรมดาแล้วนะ แต่มันคือการคุกคามประชาชน และเป็นการไม่เคารพพื้นที่สาธารณะของประเทศ ซึ่งใครก็ได้มาช่วยจัดการไอ้หมอนี่ทีเถอะแน่นอนว่าคำขอของชาวเน็ตบวกกับความไม่พอใจของชาวฟิลิปปินส์ในละแวกนั้น ในที่สุดพ่อหนุ่มจอมเรื้อนก็ได้ผลกรรมของตัวเองแบบไวมากๆ เพราะว่าเพียงไม่กี่ชั่วโมงหลังจากที่คลิปเหล่านี้ได้กลายเป็นไวรัล Vitaly ก็ได้ถูกเจ้าที่ตำรวจจับกุมตัวทันที Vitaly ถูกจับกุมอย่างเป็นทางการในวันที่ สอง เมษายน จากนั้นเขาก็ถูกรัฐบาลจัดให้เป็นชาวต่างชาติไม่พึงประสงค์ ซึ่งหมายถึงบุคคลที่กระทำผิดที่มีโทษจำคุกเกิน หนึ่ง ปีในฟิลิปปินส์ ถัดมาก็ได้มีเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย สอง ราย ที่ Vitaly ได้ไปสร้างเรื่อง และก่อกวนพวกเขาเอาไว้ในไลฟ์ ได้เข้ามาแจ้งความเขาเพิ่มเติมในข้อหาการล่วงละเมิดความสงบ นอกจากนี้เขาก็ยังถูกแปะเข้าบัญชีดำเลยว่าเป็นภัยต่อความสงบเรียบร้อยของประเทศ โดยกำลังอยู่ในระหว่างกระบวนการพิจารณาเนรเทศออกนอกประเทศ เรียกได้ว่าโดนกันอ่วมเลยทีเดียว ซึ่งเรื่องนี้ก็ได้กลายเป็นข่าวที่ถูกสำนักข่าวในฟิลิปปินส์นำเสนออย่างต่อเนื่อง เห็นได้ชัดเลยว่ามันกลายเป็นประเด็นที่พวกเขาให้ความสนใจจริงจัง ที่สำคัญก็คือหลังจากการจับกุม Vitaly สถานการณ์มันก็ยิ่งปะทุหนักมากขึ้น เมื่อประชาชนและผู้ชมในประเทศรวมถึงชาวต่างชาติ เริ่มแสดงปฏิกิริยารุนแรงต่อพฤติกรรมของเขา โดยเฉพาะการที่เจ้าหน้าที่ระบุว่า ถึงแม้ว่าเจ้าตัวจะถูกจับแล้ว แต่เขากลับไม่แสดงความสำนึกผิดแม้แต่น้อย ยังคงยักคิ้วหลิ่วตา แถมยังจุ๊บใส่กล้องเหมือนกับตัวเองกำลังออกรายการทีวีแทนซะอย่างนั้น นี่จึงทำให้บรรดาเหล่าครีเอเตอร์ที่อยู่ในฟิลิปปินส์เริ่มออกพูดถึงเรื่องนี้มากขึ้น หนึ่งในนั้นเธอบอกว่าเธอรู้สึกช็อกกับสิ่งที่ Vitaly ทำ โดยเฉพาะตอนที่เขาเดินไปข้างหลังผู้หญิงที่สาธารณะ แล้วจงใจทำให้ตกใจ พฤติกรรมเช่นนี้ไม่ใช่แค่แกล้งเล่น แต่คือการคุกคามอย่างตรงไปตรงมา โดยเฉพาะในสังคมที่มีมารยาทและความเคารพซึ่งกันและกัน เธอยังบอกอีกว่าอีกประเด็นหนึ่งที่จุดไฟความโกรธของเหล่าผู้ชม ก็คือการที่ Vitaly พยายามอ้างว่าเขาบริจาคเงินไปจำนวนกว่า สองหมื่น ดอลลาร์ภายในไม่กี่วัน เพื่อใช้กลบเกลื่อนพฤติกรรมสุดเรื้อนของตัวเอง ซึ่งบางคนก็มองว่านี่คือการใช้เงินเพื่อซื้อความชอบธรรม แลกกับโอกาสในการสร้างคอนเทนต์ที่ย่ำยีคนอื่น เพื่อแลกกับยอดดูและรายได้ระยะยาว หลายเสียงเปรียบการกระทำนี้กับการจ่ายเงินให้คนจน แล้วใช้คลิปเหล่านั้นทำเงินต่ออีกครั้งท่าทีแบบนี้ทำให้หลายคนโยง Vitaly กับอีกหนึ่งชื่อที่เคยเป็นที่รู้จักในแง่ลบมาก่อนอย่าง Johnny Somali สตรีมเมอร์ที่เคยพฤติกรรมคล้ายกันในเกาหลีใต้ และลงเอยได้เข้าจำคุก ซึ่ง Vitaly เองก็ถูกมองว่าจะกลายเป็นเวอร์ชั่นถัดไปของจอห์นนี่ ที่ไม่เพียงแต่ลอกเลียนแบบ แต่ยังมีพฤติกรรมที่หนักหนายิ่งกว่า และมีฐานผู้ชมมากกว่าจอห์นนี่หลายเท่า ยังไม่พอเพราะว่าเธอได้อธิบายว่าหน่วยงานปราบปรามอาชญากรรมไซเบอร์ของฟิลิปปินส์กำลังเริ่มตรวจสอบว่าเนื้อหาของ Vitaly เข้าข่ายละเมิดกฎหมายไซเบอร์หรือไม่ ซึ่งถ้าหากใช่โทษของเขาภายในประเทศนี้จะสามารถเพิ่มสูงขึ้นได้อีกหลายปี แม้แต่การล้อเล่นหรือว่าล้อเลียนที่ดูเหมือนจะไม่มีอะไรร้ายแรงก็อาจใช้เป็นหลักฐานในคดีตามกฎหมายได้อีกด้วย สิ่งที่หลายคนชื่นชมมากๆก็คือการที่ฟิลิปปินส์นั้นแสดงท่าทีชัดเจนและไม่ปล่อยให้เหตุการณ์นี้เงียบหายไป ทั้งในเชิงกฎหมาย สื่อและความคิดเห็นสาธารณะ เสียงส่วนใหญ่เรียกร้องให้มีการแบน Vitaly จากประเทศในอนาคต และหลายคนยังเรียกร้องให้แพลตฟอร์มอย่าง Kick ต้องออกมารับผิดชอบกับการที่ปล่อยให้ครีเอเตอร์สร้างรายได้จากการทำร้ายคนอื่นแบบนี้อีกด้วยนอกจากนี้ท่าทีของรัฐบาลที่มีต่อเรื่องนี้ก็ชัดเจนมาก ผ่านคำแถลงการของรัฐมนตรีที่รับผิดชอบด้านกิจการภายในประเทศ โดยเขากล่าวไว้ว่า Vitaly จะถูกส่งกลับประเทศในทันที แต่จะถูกควบคุมตัวเอาไว้ที่ศูนย์กักกันของสำนักงานตรวจคนเข้าเมือง เพื่อเข้าสู่กระบวนการพิจารณาคดีภายใต้กฎหมายของฟิลิปปินส์โดยตรง สืบเนื่องมาจากวีรกรรมที่เขาเคยทำเอาไว้ในระหว่างที่กำลังอยู่ในประเทศ ซึ่งข้อกล่าวหาที่ Vitaly จะต้องเจอก็มีตั้งแต่การล่วงละเมิดบุคคลในพื้นที่สาธารณะ การก่อให้เกิดความตื่นตระหนกไปจนถึงการลักทรัพย์ และหลักฐานทั้งหมดก็มาจากไลฟ์สตรีมของเจ้าตัวที่ตระเวนสร้างเรื่องไปทั่วกรุงมะนิลา โดยเจ้าหน้าที่ก็บอกชัดเจนว่า Vitaly แสดงพฤติกรรมคุกคามคนในพื้นที่อย่างเปิดเผย และไม่ได้แสดงความสำนึกหรือเคารพต่อสถานที่และผู้คนรอบตัวแม้แต่นิดเดียว ทางด้านรัฐมนตรีเรมูยาก็ย้ำว่าฟิลิปปินส์จะไม่ยอมให้ชาวต่างชาติเข้ามาใช้พื้นที่ของประเทศเพื่อสร้างเนื้อหาที่เหยียดหยามหรือดูแคลนคนในชาติอีกต่อไป และกรณีของ Vitaly คือหลักฐานชัดเจนว่ารัฐบาลพร้อมดำเนินการอย่างเข้มงวด โดยไม่ปล่อยให้เรื่องนี้เงียบไปเฉยๆ อีกประเด็นที่ทางรัฐบาลกำลังจับตามองอยู่นั้นก็คือ การมีส่วนร่วมของทีมงานผู้อยู่เบื้องหลังในไลฟ์ต่างๆ ภายในประเทศ โดยเฉพาะตากล้องที่คาดกันว่าเป็นชาวฟิลิปปินส์ซึ่งอยู่ในคลิปตลอดหลายเหตุการณ์ โดยเจ้าที่ประกาศว่าจะมีการสอบปากคำ Vitaly อย่างละเอียด เพื่อขยายผลไปถึงผู้ร่วมกระทำผิด และถ้าหากพบว่าเกี่ยวข้องจริง ตากล้องคนนั้นจะต้องถูกดำเนินคดีตามกฎหมายด้วยเช่นเดียวกันหลังจากเรื่องราวสุดอื้อฉาวของ Vitaly ได้กลายเป็นประเด็นระดับชาติของฟิลิปปินส์ช่องของ Vitaly แพลตฟอร์ม Kick ก็บินไปแล้วเป็นที่เรียบร้อย ซึ่งก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันเกิดจากฝีมือของผู้ชมจำนวนมากที่ช่วยกัน report หรือเป็นการดำเนินการโดยตรงจากแพลตฟอร์มเอง แต่ดูเหมือนว่าอย่างหลังจะเป็นไปได้มากกว่า โดยเหตุผลสำคัญก็คือ Kick ได้ระบุไว้ในแนวทางชุมชนข้อที่ สิบสาม อย่างชัดเจนว่า ผู้สร้างคอนเทนต์ต้องรับผิดชอบต่อการทำความเข้าใจกฎหมายท้องถิ่นที่เกี่ยวข้องกับการถ่ายทอดสด ซึ่งหมายความว่าหากครีเอเตอร์ทำเนื้อหาที่ละเมิดกฎหมายของประเทศใดก็ตาม ก็ถือว่าผิดนโยบายของแพลตฟอร์มทันที ทีนี้หลายคนก็เริ่มสงสัยแล้วว่าไอ้หมอนี่มันคือใครใช่ไหมล่ะ โดย Vitaly เนี่ยเขาเริ่มมีชื่อเสียงจาก YouTube ในช่วงปี สองพันสิบสอง ซึ่งเป็นยุคทองของครีเอเตอร์ยุคบุกเบิก โดยคลิปแนวแกล้งคนแบบปันๆ และวิดีโอทำให้ Vitaly กลายเป็นที่รู้จักในวงกว้างก็คือคลิปที่มีชื่อว่า Miami Zombie Attack Prank ซึ่งถูกเผยแพร่ออกมาในช่วงปี สองพันสิบสอง แต่ถึงอย่างนั้นเสียงจากชาวเน็ตก็แบ่งแยกเป็นสองฝั่งอยู่บ้าง เพราะว่าในคลิปส่วนใหญ่ Vitaly จะเน้นไปที่การกลั่นแกล้งคนผิวสีซะมากกว่า จนเกิดเป็นประเด็นเรื่องเหยียดเชื้อชาติขึ้นมาต่อจากนั้นเส้นทางของ Vitaly ก็เต็มไปด้วยความโด่งดังควบคู่กับดราม่าอย่างต่อเนื่อง เพราะเขายังคงยึดแนวทางเดิมในการสร้างคอนเทนต์แบบเดิม ที่ถึงแม้จะสร้างยอดวิวและแฟนคลับได้มากแค่ไหน แต่มันก็นำไปสู่ปัญหาทางกฎหมายหลายครั้งด้วยเหมือนกัน ต่อมาในยุคที่ไลฟ์สตรีมเริ่มได้รับความนิยม เขาก็ย้ายมาทำคอนเทนต์บนแพลตฟอร์ม Kick ซึ่งเขาก็โชว์ความเรื้อนของตัวเองออกมาได้อย่างเต็มที่ถึงแม้ว่า Vitaly จะมีความพยายามที่จะ rebrand ตัวเองในช่วงหลังๆ เช่นการบริจาคเงินหรือการทำคอนเทนต์กึ่งการกุศล แต่พฤติกรรมหลายๆอย่างของเขาก็ยังคงเต็มไปด้วยความบ้าๆบอๆและเรื้อนกับสังคมในแต่ละประเทศที่เขาเดินทางไปอยู่ดี ดังนั้นประเด็นที่เกิดขึ้นในประเทศฟิลิปปินส์ก็ได้กลายเป็นสัญญาณเตือนที่สำคัญสำหรับสตรีมเมอร์จอมเรื้อนทั้งหลายให้ได้คิดทบทวนอย่างจริงจังอีกครั้ง เพราะในบางประเทศพฤติกรรมของพวกเขาอาจจะทำให้พวกเขาต้องเจอกับผลลัพธ์ในชีวิตจริงที่อาจร้ายแรงกว่าที่คิดและตอนนี้ Vitaly ก็อาจจะยังไม่รู้ว่าเขากำลังเดินทางเข้าสู่กระบวนการทางกฎหมายที่ยาวนาน และถึงแม้ว่าเขาจะมีเงินจ้างทีมทนายมืออาชีพ แต่หลายคนก็ยังคงเชื่อว่าความเสียหายที่เขาทำไว้ในประเทศนี้ ไม่ใช่สิ่งที่สามารถแก้ไขได้ด้วยเงิน หรือคำขอโทษทีหลังอีกต่อไปแล้ว และเพื่อนๆล่ะ มีความเห็นกันบ้าง ก็สามารถคอมเมนต์กันเอาไว้ได้ที่ใต้คลิปนี้เลยนะครับ เหมือนเดิมหากเพื่อนชอบคลิปแบบนี้ของทางช่อง Bangkok Esports ก็อย่าลืมช่วยกดไลค์ Subscribe ที่สำคัญกดกระดิ่งไว้ด้วยล่ะ จะได้เห็นคลิปดีๆแบบนี้ก่อนใครนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยก็ต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ